วิธีการจองซื้อหลักทรัพย์นะครับหุ้นกู้บริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน ผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทย โดยเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด มี สอง ชุดด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง หุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ชุดที่ สอง หุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ เปิดจองซื้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยายน และก็วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้เป็นการเปิดจองวันแรกเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไป อันดับความน่าเชื่อถือ บี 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 บวกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ หุ้นกู้ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน ออกเสนอขาย สอง ชุดด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ชุดที่ สอง อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มระดับเครดิต stable นะครับ ระดับความเสี่ยงอยู่อันดับ ห้า ใน แปด อันดับความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงอยู่กลางๆนะ ช่องทางการจองซื้อผ่านเว็บไซต์ K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทย ซื้อได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน แปดโมงครึ่งนะครับ ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะ ของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกแปด หรือตามดุลพินิจของธนาคารกสิกรไทย และผ่านบมจ.หลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ ในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารกสิกรไทยสามารถจองซื้อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เงื่อนไขการจองซื้อเสนอขายผู้ลงทุนประชาชนทั่วไป จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาท จุดเด่นของหุ้นกู้นะครับ บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน บี ที เอส Group มีสถานะทางธุรกิจที่แข็งแกร่งของบริษัทจากการมีรายได้ค่าบริการที่สม่ำเสมอ จากการให้บริการเดินรถไฟฟ้า ทั้งนี้ บี ที เอส ดำเนินธุรกิจมา สาม กลุ่มธุรกิจได้แก่นะครับ Move Mix นะครับ และ Match ธุรกิจ Move ปัจจุบันเป็นธุรกิจที่มีสัดส่วนรายได้สูงที่สุด จากการเป็นผู้ให้บริการคมนาคมแบบ door to door นะครับ แก่ผู้โดยสารด้วยรูปแบบการเดินทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางราง ทางถนน ทางน้ำ ทางอากาศ และเป็นผู้บุกเบิกรถไฟฟ้า บี ที เอส มีระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ธุรกิจ Mix นะครับ หรือผู้ให้บริการทางการตลาดในรูปแบบนะครับ โอ ทู โอ นะครับ Solution ที่ครบวงจร ครบครอบคลุมทั้งธุรกิจสื่อโฆษณานะครับ มีเดีย ธุรกิจการจัดจำหน่าย ธุรกิจการบริการดิจิทัล รวมถึงการผสมผสานใช้ฐานข้อมูลที่ชาญฉลาด Smart Data เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของข้อมูลในเชิงลึก และเพื่อความพึงพอใจของผู้ให้บริการ ธุรกิจ Match นะครับ เป็นธุรกิจที่มุ่งสร้างโอกาสทางธุรกิจ ผ่านความร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ๆ ที่มีศักยภาพในการผนึกกำลังร่วมกันกับบริษัทใน กลุ่มนะครับ บี ที เอส Group นะให้ความสำคัญอย่างมากกับการสร้างความเติบโตอย่างยั่งยืนโดย บี ที เอส Group นั้นเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจระบบขนส่งมวลชนทางรางแห่งแรกและแห่งเดียวในโลกที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นศูนย์นะครับ บี ที เอส Group เคยออกหุ้นกู้มาแล้ว สี่สิบ ชุดตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ และมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีเสมอมานั่นเอง วัตถุประสงค์การออกหุ้นกู้ในครั้งนี้เพื่อชำระคืนหนี้จากการออกตราสารหนี้ชำระคืนหนี้เงินกู้ให้แก่ตัวกลางในการเสนอขายหลักทรัพย์ชำระหนี้อื่นและเพื่อทดแทนเงินคงคลังของ บริษัทที่ได้มีการสำรองจ่ายเพื่อชำระคืนตั๋วแลกเงินของบมจ. บี ที เอส Group Holding ภายในเดือน พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นั่นเอง คำเตือนและความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงจากการหยุดชะงักของธุรกิจ การดำเนินธุรกิจของกลุ่มบริษัทมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการดำเนินงานและอาจทำให้ธุรกิจหยุดชะงักได้เช่นสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมืองการก่อการร้ายหรือภัยธรรมชาติความเสี่ยงจากการยกเลิกสัมปทานและสัญญาการให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงระยะยาวรายได้ของธุรกิจ ระบบขนส่งมวลชนของบริษัทอิงกับสัญญาสัมปทาน และ รายได้จากการให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงตามสัญญาให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงระยะยาว สามสิบ ปีเป็นหลักหากสัญญาสัมปทานหรือสัญญาการให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงระยะยาวถูกยกเลิกกระแสเงินสดในอนาคตของบริษัทอาจได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะครับเหตุดังกล่าวอาจจะส่งผลในทางลบต่อธุรกิจก็ได้ความเสี่ยงด้านการลงทุนบริษัทแสวงหาโอกาสในการลงทุนหรือการเข้าซื้อกิจการที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่องทั้งในธุรกิจที่บริษัทดำเนินการเองและการลงทุนผ่านกลุ่มบริษัทเพื่อขยายธุรกิจของกลุ่มบริษัทอย่างยั่งยืนอย่างไรก็ดี การลงทุนดังกล่าวนะครับอาจทำให้บริษัทต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านการลงทุนทั้งจากอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนที่ไม่เป็นไปตามคาดการณ์การดำเนินโครงการล่าช้ากว่ากำหนด และเงินลงทุนในโครงการสูงกว่างบประมาณที่ตั้งไว้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนอาจจะได้รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมายได้นะครับ นะเพราะนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการจองซื้อผ่าน K-My Invest กันนะครับว่าจองซื้อแบบไหนอย่างไรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ สอง แปด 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 นะครับ แปด เจ็ด ตัวนะกด แปด หก เก้า นั่นเลย
จองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-My Invest และการชำระผ่าน K-Plus สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่ เปิดขายนะครับผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเข้าเว็บไซต์กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส ก่อนเลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับ แล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับเบอร์มือถือ K-Plus นะและกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-Plus เพราะนั้นคุณต้องมี K-Plus ก่อน หากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับค้นหาจุด K-Check ไอ ดี ได้นะ คราวนี้คุณก็ ไปหาจุด K-Check ไอ ดี ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไปเพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับอ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆแล้วก็กดยอมรับนะครับ ลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับเพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับเพื่อยืนยันตัวตนเมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวตัวนะครับใน K-Plus อีกครั้งนะครับดูรายละเอียดต่างๆนะครับข้อมูลอาชีพข้อมูลการศึกษาข้อมูลการทำงานกดปุ่มถัดไป อ่านนะครับ ข้อมูลนะข้อตกลงของการใช้ K-My Invest นะครับข้อมูลต่างๆนะครับศึกษาและตกลง นะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับ ทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับมาระบุไปจองซื้อกี่หน่วยหน่วยละ หนึ่งพัน บาทจะจองกี่หน่วยก็ว่าไป ตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับก่อนกดยืนยัน ระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะผ่าน K-My เอ่อ K-Plus นั่นนั่นเองนะครับระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส และอีเมลหลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับ ประมาณนี้นะ